สวัสดีครับ AC Tractor นะครับจอห์นเดียร์สาขาบ้านดุงนะครับผม AC Tractor นะครับวันนี้ส่งรถลูกค้านะครับคุณดวงพรนะครับมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วรถรุ่น 5040D มาถึงแล้วนะครับนี่ครับผม นะครับผมถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ นะครับผมก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับแถมอุปกรณ์ใบมีดดันหน้านะครับนี่ครับรถสวยๆเลยนะครับผมใบมีดดันดินนะครับผมตรงนี้แล้วก็ผาน พวนนะครับผมเป็นผาน5นะครับนี่ครับ ก็ลูกค้ามาดูรถนี่ครับของคุณพี่ดวงพรพี่ได้ไหมนะครับ ใช่ว่าผู้มาส่งรถบ่แม่นพี่ คือเปลี่ยนแปลงไว้เถอะ
วันที่19
19เป็นบ่มื้ออื่นก็มีส่งได้ ผู้ใดสิมาให้บัดนี้ อยู่หนองคายไปส่งหนองคาย นี่ครับผมก็ ถึงแล้วครับวันนี้ส่งอยู่ที่อำเภอไชยวานนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านเท่านะครับผมรถรุ่น40แรงของคุณดวงพรนะครับตรงนี้นะครับผม นี่ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เด่นนะครับเป็นคนมาส่งรถลูกค้ารุ่นนี้นะครับตัวท็อปนะครับขายดีมากนะครับสำหรับรถรุ่น40แรงม้านะครับ ตัวนี้ผานด้านหน้าเป็นยี่ห้อนาซาแล้วก็ ผาน5ก็ยี่ห้อนาซาครับผม นี่มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านลูกค้าแล้วนะครับเวลาตรงเป๊ะนะครับ 9:30 นะครับผมถึง เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผม ใหญ่โบตา40แรง40แรง40แรงม้านะครับผม
ที่เรื่องมา
40แรงม้ารถเขียวนะครับรถสีเขียว นะครับจอห์นเดียร์นะครับผมตรงนี้
ราคาเท่าไหร่
ฮะอันนี้ราคาอยู่ที่580,000นะครับ580,000นะครับผม580,000นะครับผมตรงนี้นะครับผม
อ๋อคุณจักแล้ว
ฮะ บ้านหลังนี้ครับผม หลังนี้ก็ได้จอดนี่ก็ได้ แน่ ปิดแต่หน่อย ติ๊ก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  บีบแต่หน่อยพี่เด่น บีบแต่หน่อย นี่ครับผม นี่ครับก็ถึง ส่งถึงบ้านนะครับผมวันนี้ส่งฟรีนะครับผมถึงบ้านนะครับไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะครับผมนี่ครับรุ่น40นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับตรงนี้นะครับผม นะครับใหญ่มากนะครับสำหรับ40แรงม้านะครับผม นะครับ ตา
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับเป็นได้ไหนใหญ่บ่
นั่น
ฮะ
บ้านนี้มีคันเดียว
ใหญ่บ่ใหญ่บ่ แม่นบ่
มีแต่โคโบต้าแต่
โอ้แต่วันนี้
นี่เก่ง
มีแต่อันนี้ขั้นเดียวขั้นแรกของหมู่บ้านโอ
ครับผม้
บ้านนี้มันก็สิมีหลายขั้นแล้วเนาะป๊อขึ้นเลย พ่อใหญ่ขึ้นนั่งเลย
พ่อตา
นี่พ่อตาเรานะครับผมนี่ครับผมก็โอเค นะครับ
อย่าพึ่งนะยิ้มไม่ยิ้มไม่
ยังสิได้ถ่ายรูปอันรับมอบอยู่นะครับยังสิได้ถ่ายรูปรับมอบอยู่นะครับผมตรงนี้
ไปเลยยกโป้เนี่ย เดี๋ยวนั่นเลย
แน่นอนขนาด นะครับผมนี่ครับก็ บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับผมของบ้านของคุณนะครับผมตรงนี้
ขับยาม
โอ้เพิ่นเลี้ยงควายงามเนาะ
ฮะ
เพิ่นเลี้ยงควายงามเนาะไปเห็นเมื่อนั้น
ค่อยข้ามไหนด้วยตัวด้วย
ฮะ
เป็นนอกหลายคน
โอ้นะครับผม
หลายห่วงเพียงตรง
ครับผมนี่ครับผม ครับผมอุดรนะครับผมแต่ว่าแป๊ะนี่มันอยู่สาขาบันดุงนะครับผม
ฮะเอาพ่อยอด
อุดรสาขาบันดุงแต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นอัน
แถวบ้านโอ้ยอด
กุมภาวา
โอ้พ่อว่าพี่
นะครับกุมภาวาปี
ป้าผมเจ้าพ่อว่าผม
ครับผมบ้านพ่อบ่
ครับผม
อยู่กุมภาวาโอ้ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมก็บรรยากาศอยู่ที่บ้านก็แบบนี้นะครับผม ไงบ่ตาไงบ่40แรงพอดีเนาะพอดีเฮ็ดงาน40แรง นะครับเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยัง40ได้นี่ บอครับ40ครับเลขท้ายเด้อจอห์นเดียร์อยู่ที่เลขท้าย40นะครับผม นะครับผมอันนี้เป็นเลขท้ายนะ40แต่ว่าตัวนี้ซีรีส์เป็นรุ่นนะครับรุ่น 5D ซีรีส์นะครับผมมันมีอยู่3รุ่นมันมี40 45 50แรงนะครับผมตัวนี้3รุ่นเลย นะครับ
เสียซื้อเสียแล้วเสียว
เอา แต่งครับดูแม่เอาบานนี้ ให้พ่อเพิ่นว่าดู ไล่อยู่ได้กำลังไล่อยู่ นะครับผมเดี๋ยวมาทางนี้ <laughs> เอาห้องหับเอาบาดนี้
รุ่นแรกกันเท่า
ฝ่ายบ่มีหรอก
ไป
ฝ่ายเทียน ไฟ
อันไฟมาผูกทางหน้าไว้ ดอกไม้เนาะตา
เลือดออกไป
เอา แต่งครับมานี่ขันหาบ่มีเทียนบ่
ยังว่าพอว่าให้หาเทียน
ใส่เทียนแหน่ใส่เทียนแหน่ขันหาเด้ แต่งครับเอาห้องมาอยู่มึงแน่ล่ะ ตามมาเบิ่งนี่นี่หมู่บ้านนี่เพิ่นโทรมานี่ เต็มเลยนี่มึงแน่ล่ะ
เลขได้ยินเขาว่า
แม่นบ่ฮะเพิ่นโทรมาหาหมู่บ้านนี่เพิ่นก็นำเข้าไปอีกเต็มตัว นะครับผม นี่ครับก็บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับผมของ คุณพี่ นะครับดวงพรนะครับผมตรงนี้มีด้วงนะครับผมตรงนี้เพิ่นก็ได้ออกรถ เป็นได้ไงยาย งามบ่ ฮะ สีเขียวเนาะเหนียวซับเป็นบ่ครับเงินบ่ได้หายไปใส่มีแต่เงินลังมาเทมานะครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม ครับเสร็จจากถ่ายรูปนะครับเราก็นะครับผม
อะไรเกี่ยวคือดัง
มีทีมช่างนะครับผมก็พี่เด่นนะครับจะได้แนะนำวิธีการใช้งานของรถนะครับผม
เสียงว่าแบบคือจัง
นี่ครับผม
เพิ่ม เวลาเขามันจะบ่แดงมันมีเสียงดัง เนี่ยมันบ่เป็นซิลิคอนใน
โอเคป่ะตา
ซิลิคอนเลย
โอเคบ้านจะมีขั้นเดียว ผม
จวด
เอา
ประเทศนอกเขาใช้ที่ละ
จวดเลย
อันนี้คือกรอก
หัวหน้า
จวดเลยเนาะ
น้ำมันเด้อ
ประเทศนอกเขาใช้ที่ละ
ประเภทนอก
น้ำมันติดเกิด ที่ตั้งเกียร์ อย่าเรียกว่าเฮาใส่น้ำมันเนี่ยเฮาสิใส่ถัง20ลิตรสิมาเติมมันบ่ ล้างให้สะอาดนะครับเราพยายามซองเบิ่งบ่ประเทศสิเบิดน่ะ มันสิไม่ตันอยู่นี่มันจะมีกล่องอยู่นี่ใส่หน่อยเนาะบ้านเฮาเนาะ มันสิตันอยู่นี่บางครั้ง ถ้าอยากรู้ว่าตันบ่ตัน ค่ายเบิ่งเลยนี่เส้นนี่ เส้นนี่มันจะมาจากหั่น ค่ายเบิ่งนี่ค่ายออกเบิ่งถ้าน้ำมันบ่ไหลแสดงว่านั่นน่ะตันแล้ว น้ำมันเส้นนี้บ่ไหล
ไม่ใช่หน่อยรัดนี่
ตันแล้ว
ครับเป็นกอง
แม่นครับ เป็นกวางมันจะเป็นไส้ครับในไส้น้อย
เป็นน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นเศษฝุ่นเศษอย่างไปตันไว้
ค่ายเล็กลักนี่ออก แล้วก็หมุนออกเพื่อเกี่ยวน็อต
นะครับน้ำมันโบเต็มที่ไว้ง่ายรถเท่ากับสะดุดนะครับ
น้ำมันบ่ไหลบ่
ใช่ นะครับเพราะว่าใส่ไปนานๆนะครับเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันที่เฮาเอามานะมัน
มันเป็นจังได
อากาศมันออก
นะครับแมน
มันง่ายๆอากาศมันออกเฮาว่างหางปุ๊บนี่เฮาสิไถนี่
ใช่นะครับผม
กำลังมันสิตกแล้วมันสิอื้อบ่ไปเลยเด้
เคย เห็นรถไงเคยเห็นรถไง
มันจะเป็นลักษณะ นั้น
มันสิเร่งบ่ขึ้น มันสิวูบ
แล้ว ทางน้ำมันนี่เขาบ่ได้ล็อกแต่บางคันล็อกเด้อล็อกปั๊บมันจะฟรีได้นี่คือล็อก
ครับผม
บ่ออก ถ้าคลายออกปุ๊บ
โอเค
นี่คือ อันนี้ คือบ่ได้ล็อกมันสิโยงสิมันสิบ่ฟรีให้เฮาเลย
มันสิดังแก๊ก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 
แต่นี่คือเฮาล็อกปุ๊บมันเดี๋ยวฟรีบัดนี้ เพื่อปล่อยอากาศเขาเพราะว่าถังมันสิบ่ได้หด ตัว เอามีหยังสอบถามมาเลยครับบัดนี้
ระบบเกียร์เรียบร้อยแล้ว
ระบบเกียร์เรียบร้อย
นะครับระบบบานี้เฮาตั้งผานบานี้ลงมาพี่ครับผมเวลาไถเฮาเนาะ
ฐาน
นะครับเวลาตั้ง
ต้องไปนางครับ
นะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะครับผมตัวนี้ต้องไข่ออกก่อนเนาะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นต้องให้ด้านนี้มันลงต่ำ
ค่ายออก ไม่ต้องค่ายออกเลยเพราะว่าทางนี้มันเกี่ยวมันชุดแต่มันชุดแล้ว
นะครับ เกียร์มันสุดแล้ว
มันสิปรับก็ได้ นี่ ต้องค่ายออก
นี่นะเห็นบอเวลาเฮาหมุนตัวนี้ปุ๊บนะตัวนั้นมันสิตีงได้เนาะครับตัวนั้นนะครับผมเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่อนแล้วเนาะหานมันสิตีงได้ นะครับผมเฮาก็ถอดออกง่ายนะครับบ่แม่นว่าเฮาอันนั้นนะครับโอ้ยแกเจเนาะเขายังว่าเนาะ <laughs> แกเจใหม่นะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับใหญ่บ่40แล้วใหญ่แห้ง
ปรับแล้วแต่
นะครับตัวนี้นี่ครับเขาก็สามารถปรับ ขึ้นได้นะครับผมตัวนี้
กับ45
ปุ๊บนะครับผม
50ของคูโบต้าพุ่นน่ะ
เขาหมุนตัวนี้แหละครับผมเห็นบ่มันจะขึ้นเลย
คูโบต้า
นี่ครับผมมันจะขึ้น
ปรับตัวนี้เลยดิ
แมนเขาก็หมุนตัวนี้แหละบานนี้ นี่ห่านมันก็ง่ายบ่ต้องว่าโอ้ยถอยรถจังใดยากนะครับ
ครับอันนี้
นะครับผม
จังหวะนี้ จังหวะสลักนี่เด้ออันนี้สำหรับใส่ผาน ถ้าโรตารี่เขาแกะออกมา
นะครับดึงออกไปปุ๊บ
ถ้าใส่โรตารี่
ถ้าเป็นโรตารี่นะครับตัวตีดิน
เนี่ยแกะออกมาให้มันชุดไล่นี่บัดนี้
ให้สลับอยู่ลายนี้
เนี่ยพอโรตารี่มันดินได้สี่พอหนางามมันบ่เสมอ
ปุ๊บ เฮ็ดให้เป็นสองอันเด้
ทั้งสองอัน
ทั้งสองข้างนะครับผมตรงนี้
อันนี้คือสายผาน3 ผาน 6 ใช่นี้
ครับผม
นี่ริบพวกริปเปอร์ใช่นี้
นี่ ถ้าเป็นตัวตีดินนะครับกลับเลยมันสิเด้งขึ้นอัตโนมัติเองนะมันไม่มีแรงเสียดทาน
ตัวดินเอากลับ มันตั้งขึ้น
แล้วก็
แม่นครับผม
อันนี้ปันโรตารี่
ถอด
สลักซ้ายขวานี่ออกสี่ตัวนี่ออก
ตัวนี้ก็เอาออกนี่ครับนี่
แล้วก็หมุนตัวนี้ออกมาครับ
ครับ
ออกมา สวมนี่เด้อ
นี่ครับผม นี่
ปั๊บเข้ามานี้ปั๊บล็อก
อันนี้คือล็อกไว้โบเฮอร์อัน
อ่าน
เศษตมเศษน้ำเข้าไปนะครับผมตรงนี้
อันนี้ ใส่สำหรับโรตารี่
รูแรกรูต่ำ
อันนี้ใส่ผานซึมนี่ปกติถ้าดินแข็งใส่หูนี่ดินอ่อนใส่หูล่าง
ครับผม
ดินแข็งใส่ข้างบนนะ
นี่ประมาณนี้
อันนี้ระดับน้ำมันคือนี่เด้อนี่เด้ออันนี้รถมันเอียงนี่เด้อ
น้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเฟืองท้าย
อันนี้เติมนี่
น้ำมันเกียร์เติมม่องเดียว
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่มันจะเป็นเข็มวัดตรงนี้
นี่ครับผม
อันนี้เป็นสำหรับเติม
อันนี้
อันนี้เป็นรุ่นหน่อยเอาให้เบิ่งตาแมวนี่
ครับผม มันตาที่เราเอาเกียร์วัดเราดูนี้ห้ามต่ำกว่าตรงนี้นะครับผมห้ามต่ำกว่าตรงนี้แล้วก็ห้ามสูงมันจะมีนี่ครับเป็นตัววัดอยู่นะครับผมตรงนี้
กระจกเนี่ย
นี่เวลาปรับผานบาดนี่ นะครับโอ้อันนี้สีมันยังใหม่อยู่เนาะ <laughs> อันนี้ นะครับผมยังคายบ่ได้เลยมันยังใหม่ๆอยู่ตัวนี้ ติดสีเลย
เดี๋ยวจังไปทดลอง
นะครับเดี๋ยวไปทดลองอีกทีนึงนะครับผมตรงนี้อันนี้ก็หมุนเสร็จเท่ากับเอาลงมาไว้ให้เสมอกันนะครับผม
เขาล็อกปั๊บ
เขาล็อกนี่มันสิล็อกไว้มันสิบ่ติงบ่ค่ายนะครับผมโซ่นี่ก็เวลาเขาปรับนี่คือยกผ่านขึ้นก้อนเดียวไปทดลองกันก็เขายังสอนอีกเที่ยวนึงนะครับผมตรงนี้
ล็อก
นะครับ เราต้องยกผ่านขึ้นก้อนแล้วก็ถึงดึงโซ่ ว่าเขาจะดึงตัวนั่นให้มันไปกบ
ผ่านสามดึงซ้าย
ครับผม
5 6 7ดึงขวา
ก็คือให้มันกบลอง
ลงรอบเพราะว่ารถไม่เอียง
ไม่ใช่เป็นมันสิเป็นนู่น แม่นนะครับผม
เอาลองแรกเขาอย่าพาปรับ อย่าพาปรับตัวซ้ายโอ้ตัวขวาทางนี้
จะเพิ่งปรับตัวนี้
ไปลองแรกกันเลยวนเข้ามาลองที่สองปุ๊บพอลองอย่างมันตกในคว้าง นี่เลยเด้
ครับผมล้อนี้มันสิไปตกร่องที่สุดท้ายนะ
ตัวนั้นยกขึ้นเลยว่าเด้ฟางเบอร์หนึ่ง
ครับผม
โอเค
ทางหน้าดิซะกอง
ข้างหน้าอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เอาไว้ก่อน
ยกบ่ได้บ่ ตัวอะไรเฮาเดี๋ยวทุ่งเขียวเฮานะ
อยู่ใส่ ถุงเขียวอยู่ถุงเขียวเราจะเปิด
เอาทุ่งเขียวนะครับเดี๋ยวจะเอาบอกทางหน้าเบ็ดเซ็ตมาเลยห้วยคือคึมแท้มือนี่เป็นอะไรเนาะ <laughs> ส่งรถแต่ละมือบ่คึมแล้วมื้อนี้คือคึมแล้วอ่ะ ฮะ ส่งรถยามใดเราจะเอารถคึมรถนะครับผม
แหมบักมันสิล่างมันแตกละบัน
ครับผม เล่นน้ำแล้ว
มาบันมาพี่ ลงมา
แกเบอร์24มาได้
เบอร์ใหญ่เลยแกะเลยครับเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมถุงเขียวเรานะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะมี กุญแจขันล้อนะครับผมตัวนี้ก็จะเอาไปเกิดตั้งผานนะครับกุญแจขันล้อแล้วก็ใบ24นะครับเบอร์
อัดน้อย ขันลอก
24นะครับตัวนี้
ครับยังไง
นะครับ วิธีเปิดก็คือเปิดตัวใต้ก่อนนะครับให้ยาวๆเลยตัวนี้ตัวนะครับผมด้านบนเราไม่ต้องเปิดที่แปลว่ามันสิขูดโลดเฮ้านะครับผมถ้าเราเปิดลายมันขูด
พอหลวมนิดหน่อยนิดหน่อย
พอรวมๆนะครับผมด้านบนพอรวมๆนะครับผม นี่ครับพอนะครับผมวิธีการยกแบบนี้ยกขึ้นเลยนี่ครับผมนี่ครับผม
ตรงๆผู้เดียวเด้อ
นะครับผมตรงๆเลยนะครับไม่ใช่มันสิง่ำเข้าไปั
ม นสิขูด
มันสิขูดรถเฮ้าถ้าเฮ้าหมุนตัวเทิงลายนี่มันสิขูดโลกเฮ้านะครับผม
ครับขันว่ายุดให้จังหวะดีแล้ว
เดี๋ยวนะเอากุญแจให้ก่อน
ห้ามยกไปนานๆนะครับแล้วท่านมุดไปเลย
นะครับผมตัวนี้กุญแจนี่ก็คือใช้ในเปิดฝากระโปรงกับน้ำมัน
ห้ามยกไปนานๆ
นะครับเป็นตัวเดียวของเฮามีกุญแจล็อกพร้อมทั้งหน้ากระโปรง นะครับผมตัวนี้เปิดขึ้นไป นี่ครับผม
กรองอากาศ
ดูกองเวลาเขาจะเป้ากองนะครับผมตัวนี้
อันนี้ก็ใช้น้ำกรดน้ำกันธรรมดา
นะครับ เช็ค น้ำกัน แบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ก็ใหญ่
กรองสองชั้นนี่ใส่นี่ใส่ใน
อืม
ถ้ามันเปลี่ยนสีเปลี่ยนเลยเด้อมันสิกลายเป็นสีขาว
ครับผม
การเบิดอายุการใช้งาน
แต่ไม่ต้องเป่ากองด้านในโบต้องเป่าเป่าตัวกองนอก นะครับผมดำค่อยเปลี่ยนนะครับ วิธีซบเขาก็ซบตัวในก่อนนะโมเมนต์ว่าเอามาใส่แล้วก็เอาเข้าไปน้ำกันนะบ่ผิดเลย <laughs> ผิดระเบียบได้แบบนั้นนะ นะครับผม นี่ มันก็สิมีมองเกาะอยู่นะครับ มันสิเป็นเหลี่ยมเกาะตั้งหลายอันอยู่เขาก็หาเหลี่ยมเกาะเอานะครับ ผมตรงนี้ทางใต้นี้เขาก็สามารถยกกองขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ นะครับผม ถ้าเฮาง่ายสุดก็คือเอาอันปากกาแต้มไว้นะครับ ว่ามองนี่นะ ถ้าเฮาบ่อยาก <laughs> มันจะเข้าง่ายก็กันนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ โอเค นะครับ แต่ว่าถ้ามีฝุ่นไปอุดตันก็ตัวเซ็นเซอร์ตัว
เซนเซอร์มันสิโชว์
ดำๆมันจะโชว์อยู่ไฟสีส้มก็คือด้านนี้
อันนี้เด้อระดับน้ำเด้ออันนี้เป็นน้ำยาล้วนเด้ออย่าเอาน้ำเปล่าเติมเด้อ
ตรงนี้ ครับผมด้านนี้ตัวนี้ถ้ามันนั่นครับผม
น้ำยาล้วนเลยเด้อ
อันนี้คือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ
บ่ผสมน้ำเด้อ รอเย็น
น้ำยาหล่อเย็นนะครับ มันจะช่วยในการบำรุงรักษาของ
เติมน้ำมันเครื่องก็เติมพี่ละข้างบนพี่ละ
ตัว แผงหม้อน้ำนะครับ ผมตรงหม้อน้ำนะครับ ผมตรงนี้
น้ำมันไฟฟ้าของเรา
แต่สมมุติว่าถ้าตัวนี้สายนี่ไปตันนี่คือ มันจะบ่เลี้ยงเนาะครับผมมันบ่มีอากาศเข้านะครับเขาก็ต้องมาเช็คเบิ่งว่าสายอันนี้จะมีอันขี้แมงหยอดบ่เข้าไปเกิดรถเขาจอดด่วนมันจะเข้าไปทำรังทำอะไรไว้แบบนี้นะครับ เขาก็มันเอาถอดออกมาเป่าก็ได้นะครับ ตัวสายนะครับผมตัวนี้
ว่าอันนี้มัน นั่นอยู่ระดับ
นะครับผม
นี่ครับกดสำคัญ เดี๋ยวจะเอาเติมเพียงปากที่ข้างล่างก็ได้ไม่เสียหรอก
ก็คือ ครับผม ห้ามต่ำกว่าตัวนี้ละอันนี้ห้ามสูงก็ประมาณนี้ละนี่ตำน็อตนี่
บ่ติดแล้วอันนึงเติมน้ำดู รถบ่ติด เปิดสวิตช์กุญแจไฟบ่ขึ้นนี่เด้อสายดินเด้อว่ามันเข้าสนิมคายออกมาเบิ่งก่อน ทางเทียกันเฮาไปเฮ็ดอีหยังมันฝาดช็อตรุนแรงเดี๋ยวก็โทรแน่เดี๋ยวจนโทรหา
ก็ โทรหาช่าง
เพราะมีฟิว100แอมป์อยู่ในนี่
นะครับผมตรงนี้
ของฟิวมันเอาไปเป็นกองฟิว
ฟิว100แอมป์ครับฟิวใหญ่เลย
ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเลยครับพี่เด่นตัวด้านนี้บ่อีกตัวหนึ่งฟิวตัวนั้นเป็นฟิวไฟบ่ตัวนั้น
พ่อ แม่นเป็นฟิวไฟ
ครับผมเช็คอีกทีหนึ่ง ครับผม นี่ก็เป็นกล่องนี้
นี่กล่องนี้
ของหน่อยเนาะ
อันนี้บีบเขา
นี่ครับ
ฟิวเขาก็แถมมาอยู่
ฟิวเขาก็มีแถมให้นะครับผม
อ่านเอานี่ภาษาอังกฤษนี่ฟิวอย่างเนี้ยทางเนี้ยตามร่องมันเลย
ปึ๊บ ครับผม
ให้ไปตาม ดูด้วยที่
แม่น แต่บ่มีหยังปกติ
ด้านในจะส่วนมากสิบ่ได้อันนั้นนะครับผมส่วนมาก
งานบ่ค่อยได้
ค่อยแค่เช็คแค่กล่องกับน้ำมัน
เช็คกรองน้ำมัน
กับอันน้ำยาโรเยน
น้ำแค่นั้น
ครับผม
แล้วก็น้ำมัน
ตรงนี้
โอ้นะมันข้างหลัง แค่นั้นครับ
ก็บ่มีอะไรมากมายตัวทางในนะครับผมตรงนี้
แล้วเสร็จแล้วเคลียร์กันเลย
นะครับ นะครับ ส่วนมากบ่ติดกับเบิ้งตัวนี้นะครับบางทีมันหลวมมันหยังนะครับ ตัวนี้โอเคปุ๊บนะครับปิดต้องปิดแน่นๆนะครับมีสั้นระบยู นะครับ ผมตรงนี้นะครับถอดกุญแจออกแล้วก็อย่าลืมเอาด้านกาดข้างขึ้นนะครับ ถ้าส่วนมากไปส่งรถยำใดลืมแล้วเอายกอันนี้แล้วเอารถแม่นบ่ครับผมแม่นเอาเลย <laughs> นี่ครับ
มันยากกันจะได้อยู่ข้างเราแบบนี้
บ่ยากนี่เฮาขอแค่อยากหมุนตัวนี้คันตัวนี้ ถ้าค่ายตัวนี้ออกหลายมันยากแน่นอน
ตบลง
เนอนี่ หมุนแน่นๆบาดนี้เฮาเพราะว่าจะไปเฮ็ดงานเลยเด้
อ๋อวันนี้เห็น ที่ถลอกนี่แล้ว
ใจให้บ่แกล้งเอาไว้อันข้างเล่าเลย <laughs> ใจให้เอง นะครับผม นี่ครับก็แนะนำวิธีการใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางส่งมอบรถลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็ทางเซลล์แป๊ะก็ นะครับ ผม จะพาลูกค้าไปทดลองไถนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวให้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม โอเคครับ